ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
กรมทรัพยากรธรณีเตือนภาคใต้เฝ้าระวังภัยแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ค่ะ กรมทรัพยากรธรณีเตือนเฝ้าระวังภัยแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากค่ะในช่วงวันที่ 17 ธันวาคมนี้จำนวน 10 จังหวัดด้วยกันค่ะได้แก่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังระนองสงขลาพัทลุงยะลาปัตตานีและนราธิวาสค่ะเนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างทำให้ภาคใต้ค่ะมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องวัดปริมาณน้ำฝนได้มากกว่า100มิลลิเมตรทำให้ชั้นดินอุ้มน้ำไว้มากอาจส่งผลให้เกิดแผ่นดินถล่มได้ขอให้แจ้งเตือนสถานการณ์แผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากให้ประชาชนได้รับทราบค่ะด้านกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยค่ะระหว่างวันที่ 13-16 ธันวาคมนี้บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลค่ะขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมค่ะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th